สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแก้วแล้วนะคะ วันนี้ก็เราเปิดรายการมันรถตุกๆวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแถวซอยบรรทัดทองจะพาไปกินของอร่อยๆแล้วก็เดินเล่นกันค่ะ
ค่ะร้านแรกนะคะแล้วก็มาอยู่ที่ร้านเท้งคั่วไก่ใช่ปะเขาก็จะมีเกาเหลาเครื่องในหมูแล้วก็จะมีคั่วไก่ขายซึ่งเส้นอะเมื่อกี้พี่เขามาอธิบายให้ฟังก็คือจะมีเส้นใหญ่มาม่าแล้วก็ เส้นทาโร่ซึ่งเราอะสั่งเส้นมาม่าไปเออแล้วก็แกสั่งเส้นใหญ่ปะแต่ว่าไม่ได้ลองเส้นทาโร่ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยกินคั่วไก่เส้นมาม่าเหมือนกันทุกคน
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกาย แนะนำเมนูสิ
อันนี้นะคะคือคั่วไก่ที่เป็นเส้นใหญ่ปกติเดี๋ยวเราจะลองมาม่าของเรามาว่ามันจะเป็นยังไง อืม อันนี้คือเส้นมาม่าของคนซึ่งเราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน มาลองว่า มันเป็นยังไง มันต้องใส่อะไรไหมอ่ะ แต่ไม่ต้องคลุก อันนี้คือ feel like ปาท่องโก๋กรอบ ว้าว หอม อืม
ไง
มันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นไหม้ๆด้วย อร่อย นั่นนึง อร่อยค่ะทุกคนขอชิมเส้นใหญ่ได้ปะ
กินมันต้องใส่ซอสพริกด้วยนะ
ร้อน มันอร่อยแล้วรู้ปะขนาดยังไม่ใส่ซอสยังอร่อยเลย ใส่ซอสค่ะ ใส่ซอสพริกนะ อยากได้แซ่บๆอ่ะ
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สน
มันไม่ใส่ซอสแล้วจืด
ไม่เคยคิดกวนใจใคร
ใส่เพิ่ม อาจจะต้องใส่ซอสเยอะๆหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนรสจัด
สบายสบาย หากเราจะคบกันไป ฉันขอเพียงความรักและจริงใจไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุข เพียงไหนสบายสบาย
คาเฟ่น่ารักมาก อ๋อมันคือคาเฟ่ดังๆที่คนรีวิวในทวิตเยอะๆอะ
เชิญค่ะ ฝั่งนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ ฝั่งนี้เป็นวาฟเฟิลจ้ะ ตัวที่ขายดีจะมีสัญลักษณ์ข้างหน้านะคะ
วิปครีมอะไร
ขอบคุณค่ะ ขอบัตรคิวหน่อยค่ะ ของลูกค้าใหม่เลข โมได้แล้วค่ะเหลือขนมนะคะ
เหมือนเปิดเพลงบิวเลย น้ำทิพย์ ตอนนี้เราอยู่ที่เอซีฟูนะคะ เรามากินกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ท้องเราจะใส่อะไรไม่ไหวแล้ว เราก็จะกินไป อิ่มแล้ววิ่งมาคือจุด
ซื้อเต้าหวยน้ำขิงกับบัวลอยน้ำขิงฝากแม่กับป้า ขายไปอยู่
ที่ใส่น้ำตาล
ปลาแล้วก็บัวลอยน้ำขิง หวานน้อยค่ะ บัวลอยต้องรอ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วนะคะ เพราะว่าของกินเยอะมาก แล้วตอนนี้คือแบบเรากินอะไรไม่ไหวแล้วเพราะอิ่มมากนี่คือกินไปแค่สามร้านเองบ้างแต่มันไปอิ่มตอนที่กินบุฟไม่ใช่บุฟเฟ่ต์กินอะไรนะขนมที่คาเฟ่อะเอออิ่มจุกก็เดี๋ยวถ้าวันหลังมีโอกาสจะพาไปกินอีกนะคะ เพราะว่าของกินมีเยอะมากๆจริงๆแล้วก็คลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆสำหรับวันนี้บ๊ายบาย